ตอนนี้เราจ่ายมิลลิแอมเพิ่มขึ้นนะครับเฮิร์ตก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ มอเตอร์ก็ค่อยไต่ขึ้นนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการปรับ speed นะครับ ตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ โดยวันนี้เราจะมาแนะนำการปรับ speed โดยใช้สัญญาณตัว 420 มิลลิแอมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็ทำการกดสตาร์ทผ่านตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็ใช้ตัว Simulator ครับเป็นตัวปรับ speed สัญญาณ 420 นะครับใช้งานนะครับเราก็ต่อเข้าที่สัญญาณ AI1 นะครับ แล้วก็ กาว GND นะครับฝั่งที่เป็น Simulator นะครับ แล้วก็ต่อเป็นมิลลิแอมแล้วก็ เป็น GND นะครับผมเดี๋ยวเรานะครับ ตรงนี้เราก็จะ ทำการ dip switch นะครับ ปกติแล้วนะฮะตรง AI1 จะอยู่ตรงที่คำว่า U นะครับ คือรับสัญญาณเป็นโวลต์ U แล้วก็ dip มาฝั่ง I นะครับ ก็จะรับเป็นสัญญาณเป็นมิลลิแอมนะครับผม ตอนนี้ถ้าเรานะฮะ เสียบสายเข้ามานะครับตัว Simulator นะครับ ตอนนี้เราก็เลือกเป็นสัญญาณ 420 นะครับ ที่หน้าจอก็จะโชว์ที่ 20% นะครับ ที่ 4 มิลลิแอมนะครับ ที่คลิปนี้ผมจะทำการกดสตาร์ทผ่านหน้าจอนะครับ ในการ setting ค่าเบื้องต้นนะครับ เราก็กดเมนูหนึ่งทีนะครับ เข้าไปที่พารามิเตอร์นะครับ การ setting ค่านะครับ เราก็จะไปที่กรุ๊ป10นะครับ เราก็จะ สตาร์ทผ่าน keypad นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่กรุ๊ป11นะครับกรุ๊ป11เราก็ไปที่ 1103 นะครับ เราก็เลือกเป็น AI1 นะครับ เราจะใช้สัญญาณ AI1 นะครับ เป็นตัว รับสัญญาณ 420 นะครับ แล้วก็ไปที่กรุ๊ป13 นะครับ เป็น analog input นะครับ แล้วก็กด save เข้าไป แล้วก็ตั้งเป็น 4% ก็คือ20 4มิลลิแอมเท่ากับ 20% นะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงเป็น 20% ถึง 100% ก็คือ 4 ถึง 20 มิลลิแอมนะครับ เดี๋ยวเราลองกดสตาร์ทดูนะครับ กดสตาร์ทตรงปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับ ตอนนี้เรากดสตาร์ท อินเวอร์เตอร์ตรงนี้หมุนแล้วนะฮะ ตอนนี้มีลูกศรหมุนแล้ว แต่ว่าตัวมอเตอร์ยังไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปรับตัว simulator นะครับ ตอนนี้เราปรับไปที่5มิลลิแอมนะครับ ก็อยู่ประมาณ 27% ก็ประมาณ 4.9 เฮิรตซ์นะครับ ลองปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราปรับมาที่ 7 นะครับ ตอนนี้ลองปรับไปที่20นะครับ ไปที่10มิลลิแอมนะฮะ ก็อยู่ประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ 25 เฮิรตซ์นะครับเราลองปรับไปที่ 20 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ก็คือ 100% นะครับ ประมาณ 50 เฮิรตซ์นะครับ 49.9 นะครับ นะครับ ตัว มอเตอร์นะครับ ก็จะ เบานะครับลงนะครับ ถ้าเราปรับมิลลิแอมป์ลงนะครับ ตอนนี้เราปรับมาที่ 4 มาที่ 5 มิลลิแอมป์นะครับ ก็อยู่ประมาณ 31% นะครับ ไปที่ประมาณ 7 เฮิรตซ์นะครับ สำหรับคลิปการ ปรับ speed มอเตอร์นะครับ โดยใช้สัญญาณ 4-20 มิลลิแอมป์ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ